ส่วนคุณยายหนิงค่ะเขาบอกว่าคุณยายหนิงเนี่ยประทับใจในตัวคุณย่าอุไรวรรณตอนช่วงที่คุณพ่อป่วยเป็นยังไงบ้างคะคุณคุณ <laughs> คุณย่าทำยังไงบ้างคะ
เอาอีกคนแล้วโอ๊
คุณย่าช่วยแล้วอีกแล้วเนี่ย
ย
เอากระดาษมา
เอาผัดกันเอาผัดกันค่ะ ประทับใจอะไรคะเอาพูดถึงความประทับใจพูดถึงความประทับใจ
ไม่พูดได้ป่ะ ก็ ช่วงนั้นมิสเตอร์เจมส์ป่วย
เราพูดเองไหมจบ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเราพูด
อืม
ช่วงนั้นมิสเตอร์เจมส์ป่วยแล้วก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ ไอ ซี ยู ทำบายพาสทั้งหมดสี่เส้นอยู่โรงพยาบาลนาน เราอะเป็นคนไร้ญาติขาดมิตร
ครับ
ในประเทศไทยเราไม่มีใคร ตัวคนเดียว เราอยู่คนเดียวมีคนเดียว
อือฮึ
ไม่คุณชมก็ไปถ่ายละครหนูไปถ่ายแล้วก็ไอ้ที่สะพาน
คนเนี่ยคนนี้มาทุกวัน
ครับ
สะพานพระนั่งเกล้า
มาตั้งแต่สิบ สิบ สิบโมงเช้า สามสี่ทุ่มหนึ่งกลับ ทุกวัน
อืม
ระยะเวลากี่เดือนไม่รู้จำไม่ได้
ครับ
ก็คือประทับใจมาก
ขอบคุณนะคะ
ฉันจะไม่ร้อง
<chuckles> ก็เป็นกำลังใจให้กัน เป็นที่พึ่งพาให้กัน
ใช่
ถูกไหมครับ ในช่วงเวลานั้น
ไล่กลับยังไม่กลับ
อื
ครับ
ม
มันเมื่อยมานั่งทำไมตรงนี้กลับไม่กลับ
นะคะ
อืม
แล้วก็มาทุกวันเนี่ย
เห็นบอกสั่งอาหารมาให้ทานด้วย
ก็นั่นแหละบางวันก็สั่งอาหารมากินในห้อง บางวันก็ออกไปกินข้างนอกตากแดดตากฝนลุยฝนกัน อารยาก็ไปทำงาน
แม่รู้สึกยังไงแม่เห็นมิตรภาพที่แบบมันลึกซึ้งขนาดเนี้ยแม่รู้สึกไงคะ
ก็ ก็ดีว่าเราแบบ เหมือนโชคดีว่า
อืม
เราไม่รู้ว่าบ้านอื่นเราก็จะได้ยินเนาะเราดูละครละครอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่เขาก็อาจจะรักกันตาม
มันก็จะมีอิชชู เอ
ตามประมาณนึงอ่า
ออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าเออเราแบบเราเบาใจเรื่องเนี้ยไปได้ก็เหมือนตัดเออตัดตัดเรื่องนี้ไปได้แฮงเอาท์กันได้อะไรกันได้ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอะไรอย่างเงี้ยอืม
หายห่วงหายห่วง
รีบพูดเรื่องอื่นเดี๋ยวร้องไห้อีก
โอ้นี่เขายังจะให้พูดซึ้งๆอีกนะเนี่ยบอกว่าให้พูดซึ้งๆกันได้ไหมกับเหตุการณ์นี้
อีกนิดเดียวค่ะเขายังจะ
ซึ้งบ้านนั้นไหนแล้วมันซึ้งไม่ได้น้ำตามันไหล คุณย่าจะเล่าให้ครบถ้วนได้ไหม คุณย่าหลงลืม
ก็โดยประมาณ เพราะว่าตอนนั้นน่ะที่ว่าไปเห็นแกแบบว่าไอ้ ลูกสาวแกไป ถ่ายละครก็เลยเอ๊ะไม่มีใครก็ไปอยู่เป็นเพื่อนแกอ่ะตอนนั้นแกยังเพื่อนน้อยอยู่ ใช่เปล่าคะ
ตอนนี้ก็ยังน้อยเหมือนเดิมแหละ
อืม
เอฟ ซี เยอะ แต่ว่าเพื่อนไม่มี
มันก็ต้องแบบ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันน่ะแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วแกไปโลดแล้ว
ไปเลย
แกบินสูงกว่าเราอีก
บิน กูไม่กลับแล้วตอนนี้ เอา เอาผัวเขาไม่อยู่แล้วจะอยู่ทำไม
<chuckles>
เออ เราก็ไปสิ อยากไปไหนเราก็ไป เมื่อก่อนเนี้ยเวลาออกจากบ้านนะ สามีนั่งมองแต่นาฬิกา
อะฮะ
เดี๋ยวมอง เดี๋ยวมองอะไรอย่างเงี้ย ว่าเราจะกลับตอนไหน
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะ ไม่ต้อง ฉัน
อือฮึ
อยากกลับก็กลับ อยากไป อยากนอนค้างไหนก็ไป
อืม
ลูกสาวตามไหมคะ
อือฮึ
เขาจะไปรู้อะไร
แล้ว แล้วแม่ไปนอนไหน ไปเที่ยวไหน?
อ้าวก็ไปเที่ยวต่างจังหวัด
อ๋อ
อ่า เข้าป่าบ้าง ไปทำบุญบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เข้าป่าก็โน่นเลย ปีนเขาเก็บเห็ด เก็บหน่อไม้เก็บผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เก็บผักหวานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอารยาไม่โทรตามเหรอ?
เขาจะมีเวลาแล้วลูกตั้งสามคน งานก็ยุ่ง
ก็บอกแล้วอัปเดตในโซเชียล
อยากรู้ก็
<chuckles>
ติดตาม
อัปเดตในโซเชียลเอา
อัปเดตในโซเชียล
ดู ดูยายหนิง
แต่
อืม
ไลฟ์
ยายหนิงก็ดีอย่างนะคะแกดูแลมิสเตอร์เจมส์โอ้โหสุดดีเลย
ครับ
เป็นแม่บ้านดีโอ้โห
ไม่แต่ว่าต้องขอเสริมว่าตอนที่พ่อเสียใหม่ๆแกก็เหวอเหมือนกัน
ครับ อา
เหมือนเขาตื่นมาแล้วเขา
ไม่เจอ
ไม่มีอะไรทำเหมือนเพราะว่าทั้งชีวิตแกก่อนหน้านี้ก็คือว่า
ดูแลปฏิบัติอืม
ดูแลเพราะว่าเขาป่วยต่อเนื่องยาวมาเป็นสิบสิบเป็นเป็นสิบ
สิบปี
อือฮึ
ปีอะไรเงี้ย
สิบกว่าปี
แล้วพอวันที่แกแกเสียแล้วก็แบบเหมือนเขาก็เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จะทำอะไรเขาแบบว่าเขาเหวออะไรเงี้ยเราก็บอกเขาว่าก็เป็นคุณนายไง
อืม อืม
อยากใช้ชีวิตอะไรก็คือไปได้แล้วอะไรเงี้ย
คือใช้ชีวิตที่ขาดหายไป
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่บอกกูไม่กลับแล้ว
อืม <laughs>
กูไม่กลับแล้ว